ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเริ่มต้นบนโลกออนไลน์ หรือว่าเริ่มแล้วนะคะ แล้วอยากจะชนะเกมออนไลน์นี้นะคะ เพราะยุคนี้คนทำกันเยอะอย่างที่เราเห็นใช่ไหมคะ ดังนั้นหลักคิดแรกเลยนะคะ ก็คือคุณจะต้องมีความตั้งใจจริงค่ะ การที่เราตั้งใจจริงทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คุณสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเราตั้งใจจริงแล้วไม่ว่าคุณจะเจอสิ่งไหนเข้ามาท้าทายนะคะ คุณก็จะมุ่งมั่นทำมันต่อไป เพราะคุณรู้ว่าการที่เราตั้งใจนั้นเราจะ ฝ่าด่านทุกกำแพงนะคะ ไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าวันนี้เราไม่มีความตั้งใจ ไม่ว่าจะทำอะไรค่ะทำไปสักพักหนึ่งก็หยุดทำไปสักพักหนึ่งก็เบื่อทำไปสักพักหนึ่งก็หมดพลัง แต่ถ้าคุณมีความตั้งใจจริง เอาจริงแล้วแล้วก็นะคะ ไม่ว่าจะเจออะไร มันจะไม่สามารถมาทำลายความตั้งใจจริงของคุณได้เลยค่ะ แล้วก็หลักคิดข้อที่2เลยนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ คุณทำออนไลน์นะคะ ทางไหนแจ่มเอ่ย วันนี้นะคะ คุณทำออนไลน์ คุณได้มีความรักแล้วหรือยังคะ หรือว่าคุณเห็นคนอื่นเขาทำกันเยอะแยะ เลยอยากจะลองแค่ทำเล่นๆนะคะ ไม่เอาจริงนะคะ เพราะและยิ่งยุคนี้นะคะ ตอนนี้คนมาทำออนไลน์เยอะมากนะคะ ถ้าเราอยากที่จะชนะนะคะสำคัญที่สุดเราจะต้องชนะใจตัวเองก่อน และต้องถามตัวเองก่อนว่า วันนี้คุณได้มีความรักให้กับโลกออนไลน์แล้วหรือยัง รักการออกมาแบ่งปันแล้วหรือยังนะคะ แล้วรักที่จะ เจอไม่ว่าจะเจอบททดสอบอะไรก็ตามคุณรักที่จะแก้ไข ให้เพิ่มพลังให้กับตัวเองหรือเปล่านะคะ มันสำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้าคุณมี2หลักคิดนี้นะคะ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ชนะเกมออนไลน์ ชนะเกมชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะครูนูการันตีนะคะ การันตีตัวเองนี่แหละค่ะ <laughs> ยิ่งอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ ยิ่งทำให้คุณนูเป็นคนหนึ่งที่เข้มแข็งและกล้าแกร่งอย่างมากเลยค่ะ วันวันหนึ่งเราก็ต้องอยู่กับสิ่งที่มันเพิ่มพลังให้กับตัวเรานะคะทำให้เรามีความตั้งใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีความรักเพิ่มมากขึ้นนะคะ มันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบสุดยอดแล้วสำหรับเรานะคะ มันทำให้เรากล้าแกร่งเก่งขึ้นนะคะ และก็มั่งคั่งเหลือเฟือในจิตใจอย่างมากมายเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ครูนูขอเป็นพลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่อยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วอยากที่จะชนะเกมออนไลน์นะคะ จงนำ2หลักคิดที่ครูนูนำมาฝากในวันนี้เอาไปใช้กันได้เลยค่ะ คุณจะสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาส่งพลังใจนะคะ และก็ขอบคุณที่ติดตามเพจครูนู ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนู